สวัสดีครับคุณม่อน
ค่ะพี่ปริญจะได้ 1,200 จุดไหมคะวันนี้ค่ะ
จุดวัดใจ เป็นจุดสำคัญเลยนะครับวันนี้สงสัยอาจจะไปเป็นไปได้ที่อาจจะ
ค่ะ
ไปปลายตลาดอาจจะไปแตะหรือเปล่า
ค่ะ
แต่อาจจะ ยังไม่ผ่าน แต่ที่สุดเราคิดว่าผ่านนะครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน
ผ่านวันนี้ไหมอยากรู้ผ่านวันนี้ไหมวันนี้ไหม
จะมองในแง่มุม อะไรนะฮะ
ผ่านวันนี้ไหมคะ
ผมคิดว่าอาจจะยังถ้าวันนี้อาจจะยังไม่ผ่าน
ค่ะ
อันนี้เดานะครับต้องเดาจริงแต่ว่าในมุมระยะไกลกว่านี้คิดว่าผ่าน คือทะลุ 1,200 เพราะฉะนั้นตรงนี้อยู่ที่ว่าใครจะมองยังไง
ค่ะ
เพราะว่าบางทีบริเวณ
ค่ะ
1,200 ก็อาจจะเป็นเชิงจิตวิทยาการลงทุนอีกนั่นแหละนะครับหลายคนจะรู้สึกว่า ตลาดปรับขึ้นมามากเกินไปหรือยังอะไรทำนองนี้อาจจะรู้สึกหวั่นๆว่าเอ๊ะเดี๋ยวอาจจะลงหรือเปล่าทำนองนั้นนะครับก็อาจจะทำให้นักลงทุนในตลาดก็มีพฤติกรรมบางส่วนก็ถึงบริเวณนี้ขายก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับแต่เรามองภาพโดยรวมสำหรับเดือนกรกฎาคมแบบปลอดโปร่ง
ค่ะ
<laughs> นะครับ
ก็หมายความคุณปริญเชื่อว่าเดือนกรกฎาคมตลาดหุ้นไทยน่าจะดีค่ะ
ครับ พอดีเขียนไว้ในบทวิเคราะห์วันนี้ด้วยนะครับใน
ค่ะ ค่ะ
Morning Bell ของเราเมื่อเช้านะครับย้ำไว้อย่างชัดเจนบอกว่าตลาดหุ้นไทยในเดือนกรกฎาคมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวมองว่าเป็นอะไรที่ น่าสนใจสำหรับการลงทุนนะครับ
ไม่ได้ขายเหรอคะที่ซื้อมาตั้งแต่
ไม่ขาย
1,100 จุดนะคะ
โอ้ผมว่าไม่น่ากลัวนะครับผมยังเชื่อมั่นว่า ตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะกลับเข้าไปหา ไฮเดิมที่เคยทำเอาไว้ก่อนหน้านี้
ที่ ก็เหลืออีกแค่40จุดเท่านั้นเองนะคะ
40 แต่ว่า target จริงๆของผมปีนี้คือ 1,270 ที่ยืนยันกับคุณม่อนมาตั้งแต่ต้นปี
อ๋อ 1,270 นะคะ
1,270 ไม่ได้ 1,300 กว่าอย่างที่เฮาส์อื่นๆ
ก็ขึ้นอีก ค่ะ ค่ะ
เขาพูดนะครับ
ก็ขึ้นไปอีกประมาณ80จุด
ไม่น้อยนะคุณม่อน
ไม่ถึง <laughs> อ๋อคุณปริญจะให้ถือรอไปขายที่80จุดเลยเหรอคะ
ระดับ 80จุด คือไม่ถึงกับขนาดนั้นในระหว่างทางก็ต้องมีแบบ
ค่ะค่ะ
take profit บ้าง้
ต องอย่างนั้นใช่ไหมคะ
นะครับไม่ได้บอกว่าให้ถือไปจนชั่วฟ้าดินสลาย
กลัวคนเชื่อคุณปริญแล้วไปรอขาย 1,270 เนาะ
อ๋ออย่านะครับต้องฟัง recommend ของผมให้มันชัดๆนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ในช่วงที่เป็นตลาดไม่ผันผวนเนี่ยผมจะ recommend ในลักษณะที่คุณม่อนบอก
ค่ะ
คือถือไปเลยหลับหูหลับตาถือไป
ค่ะ ค่ะ
แต่กรณีของช่วง หลังเนี่ยตั้งแต่ไตรมาสที่2ของปีนี้เป็นต้นมาเนี่ยถ้าใครติดตามดูคำแนะนำผมจะเปลี่ยนนะแล้วผมก็จะบอกด้วยว่าเปลี่ยนด้วย
ค่ะ ค่ะ
เป็นลักษณะที่เรามองตลาดยังมีความผันผวนพอช่วงการปรับฐานตอน เดือนพฤษภาคมมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราแนะนำให้เป็นลักษณะของการซื้อขายขายเลยล่ะ
ค่ะ
นะครับทีนี้ในรอบนี้เนี่ยการปรับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับก็เช่นกันภาพใหญ่เราคิดว่ายังคงเป็นภาพของการปรับขึ้นได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าตัวแปรที่มันเป็นตัวรบกวนมาในช่วงปรับฐานเดือนพฤษภาคมมิถุนาเนี่ยมันได้ ลดความรุนแรงลงละนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทั้งในแล้วก็ต่างประเทศปัจจัยในประเทศเองเรื่องการพิจารณาพรบปลองดองอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเดือนกรกฎาคมไม่มี
ค่ะ อืมจะมีอีกเมื่อเดือนไหนคะ
นะครับ อย่างเร็วก็สิงหาแต่อาจจะเป็นไปได้ว่าที่สุดแล้วในแง่ของ
อ๋อ
พรรค รัฐบาล อาจจะไม่พิจารณาก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ยังมีทางเลือกอยู่นะครับแม้ว่าจะถึงเดือนสิงหาคมในการเปิดประชุมสภาสมัยหน้าก็ตาม
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ไม่มีความชัดเจนอยู่ใช่ไหมคะประเด็นนี้พร
ยังไม่มีความชัดเจนซึ่งความ
บ
ไม่ชัดเจนตรงนี้เนี่ยมันทำให้บรรยากาศช่วงนี้ปลอดโปร่งสำหรับเดือนกรกฎาคม
อืม
ภาคต่างประเทศเองผลจาก EU Summit ในช่วง ปลายสัปดาห์ก่อนก็คือเมื่อวันศุกร์อันนี้มันสะท้อนมาถึงวันนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บรรลุข้อตกลงกันในการประชุมสุดยอดผู้นำ ยุโรปที่ตอนแรกเราไม่ได้คิดว่าเขาจะมีอะไรเป็น
ค่ะ
positive surprise กลายเป็นมี
อืมค่ะ
นะครับนี่แหละเป็นตัวเหตุสำคัญที่ทำให้ดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกปรับขึ้นกันมาทั่วหน้าในช่วง
ค่ะ
2-3 วันแล้ว นะครับ
ปรับมา3 วันแล้ว
ครับ
วันพรุ่งนี้จะปรับลงไหมคะ
โอกาสในการจะปรับฐานบ้างหรือพักฐานบ้างก็มีอันนี้เป็นธรรมชาติของตลาดหุ้นโดยทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าประเทศไหนผมก็คิดว่า
ค่ะ
หนีไม่พ้น
ค่ะค่ะ
วัฏจักรอันนี้ไปได้นะครับแต่ว่าคือการปรับฐานเนี่ยถ้ามันเป็นการปรับฐานที่เพื่อจะขึ้นต่อ
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าไม่น่ากังวล
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นการปรับฐานแบบเพื่อจะลงอันนี้เนี่ยจะถือหุ้นไม่ได้
อืม เราจะรู้ได้ค่ะคุณปรินค่ะอืม
แต่ก็ กรณีนี้ผมกลับมองว่าถ้าจะมีการปรับนี่คือโอกาสในการที่จะทยอยซื้อ
ค่ะ
รอบ
กลัวเต็มพอร์ตกันไปหมดแล้วนะเนี่ย <laughs> ตั้งแต่ 1,100
ครับ ผมคิดว่าไม่แน่นะรอบนี้คุณม่อนอย่าคิดว่านักลงทุนจะซื้อกันเต็มพอร์ต
ค่ะค่ะ อ๋อก็กลัวกลัวกล้าๆเหมือนกัน
ผมกลับ รู้สึกว่ามีบางคนยังรู้สึกกลัวๆไม่กล้าซื้อก็มีเผลอๆมาถึงบริเวณนี้อาจจะซื้อไปแค่กระจิ๋วเดียวก็เป็นได้
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ
ถ้าสมมติจะปรับฐานใหม่ตอนที่มันขึ้นมาตอนนี้นะคะคุณปริญประมาณ
ครับ ครับ
1,180 มาเรื่อยๆนะคะถ้าปรับนี้มันน่าจะปรับไปขนาดไหนนะคะ
ครับ ผมคิดว่า บริเวณที่น่าสนใจน่าจะแถวๆสมมุติถ้าปรับแรงหน่อยหนึ่งจากบริเวณนี้ก็อาจจะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
1,160 จุด
อ๋อก็รอซื้อบริเวณนั้นนะคะ
ครับแต่ว่าก็ต้องใช้เวลารอนะไม่ใช่พอพูดอย่างนี้แล้วปุ๊บถึงเลยในวันเดียว
อืม อืม ค่ะก็รอตัวเลขเกิดขึ้นนะคะ
มันอะไรนะฮะ
ก็ต้องรอตัวเลขที่คุณปริญให้1160 ค่ะ
ใช่ถ้าใครจะตั้งหลักทำนองนั้นนะครับก็
แต่ถ้าใครเก็บมา1160มาขายตรงนี้ไปรอเก็บตอน1160คืนได้ไหมคะ
ถูกก็ทำได้
อืม
ครับแต่ว่าอาจจะแบบเป็นบางส่วนนะครับไม่จำเป็นต้องแบบว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ ทั้งหมด
ขายหมดพอร์ตหรือซื้อทีเดียวเต็มพอร์ตอันนี้เป็นอะไรที่ผมไม่
อืม ค่ะค่ะ
ไม่
คอมเมนต์ค่ะ
แนะนำ นะครับ ครับ
ค่ะหุ้นที่คุณปริญทร์พูดถึงนะคะ
ครับ
เราจะมองในกลุ่มไหนอย่างไรคะในช่วงนี้คะ
โอ้ผมยังคงให้น้ำหนักนะครับอันที่หนึ่งก็คือมองหาหุ้นในกลุ่มที่เป็น domestic play อยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับกลุ่มนี้เนี่ยยังไงก็ปลอดภัยสบายใจได้ตรงที่เศรษฐกิจในประเทศเราแข็งแรงพอ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลกับปัจจัยลบต่างประเทศคือว่าถึงปัจจัยลบต่างประเทศมันจะยัง เข้ามากระทบเป็นระยะระยะอะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
หุ้นที่เป็น domestic play หรือว่าอิงกับการบริโภคในประเทศเนี่ย ผลประกอบการเขาไม่ค่อยกระทบกระเทือนเพราะการค้าการขายของเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องของในประเทศไทยเราเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะสบายใจไปเปราะหนึ่งแต่ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คืออาจจะมองหาหุ้นที่อาจจะมีความเชื่อมโยงกับต่างประเทศบ้างนะครับในสถานการณ์ที่EU
อืม ค่ะ
Summit เนี่ยได้ข้อสรุปที่เป็นที่น่าพอใจได้หมายความว่าโอกาสในการแก้ปัญหาวิกฤตหนี้ยุโรปในช่วงครึ่งของปีนี้ต่อไปถึงปีหน้าเนี่ยยุโรปมันก็คงจะเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าพ้นจากภาวะวิกฤตหนี้ไปเลยนะครับ สิ่งที่มันเคยเลวร้ายอยู่ในก่อนหน้านี้จนถึงวันนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่รุนแรงมากไปกว่าเดิมมากนัก
ค่ะ
นะครับมันไม่ใช่เป็นแบบขาลงไปเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะทำให้ sentiment ของ
ค่ะ
หุ้นหรือบริษัทที่ทำธุรกิจที่เชื่อมโยงกับภาคต่างประเทศอาจจะมี outlook หรือมุมมองที่ดีขึ้นบ้างจากช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะกลุ่มบริโภคในประเทศที่คุณปริญทร์อยากจะแนะนำคือตัวไหนอย่างไรคะ
ครับ ครับ ผมยังคงให้น้ำหนักไปในกลุ่มอย่างเช่นนะครับธนาคารพาณิชย์ นะครับกลุ่มอาหารกลุ่มค้าปลีกนะครับทำไมถึงเป็นกลุ่มเหล่านี้หรือว่ากลุ่มแม้กระทั่งกลุ่มยานยนต์ นะครับทำไมเป็นกลุ่มเหล่านี้เพราะว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนธุรกิจของเขาอิงกับการซื้อขายกันใน
ค่ะ
การค้าขายในประเทศเป็นหลัก
ค่ะ
ธนาคารพาณิชย์เองของไทยก็ธุรกิจของเขาอยู่ในประเทศเป็นสัดส่วน ที่ใหญ่มากนะครับหรือว่ากลุ่มอาหารก็มักจะ
ค่ะ
มีฐานการ ค้าขายอยู่ในประเทศเราเองอยู่เยอะนะครับหรือค้าปลีกนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ค่ะ อืม
ค้าปลีกหรือกลุ่มพาณิชย์เนี่ยเป็นอะไรที่อิงกับการบริโภคของคนในประเทศเป็นหลักอยู่แล้ว
ค่ะ
รวมถึงอย่างแม้กระทั่งกลุ่มโรงพยาบาลอย่างเนี้ยนะครับ
อืม
กลุ่มยานยนต์พวกนี้ก็ใช่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้ากลุ่มแบงค์นี่คุณปริญแนะนำตัวไหนอย่างไรคะ
แบงค์นี้เราให้น้ำหนักเหมือนเดิมนะครับยังคงให้น้ำหนักไปที่
ค่ะ
SCB กับ KBank นะครับเป็นตัว
ค่ะ
top pick ตัวซื้อของเรา
กลุ่มอาหารค่ะ
ครับ อาหารนี้เรายังคงให้น้ำหนักไปที่ CPF TUF นะครับยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
กลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีตรงที่เรื่องการบริโภคในประเทศของไทยก็แข็งแรงผนวกกับเขามีการไปตั้งฐานการผลิตในต่างประเทศซึ่งมันจะไม่เหมือนกับการส่งออกนะครับการที่เขาไปตั้งฐานการผลิตในต่างประเทศเนี่ยมันเป็นข้อดีตรงที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นธุรกิจอาหาร
ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ต้องไป รับความเสี่ยงในเรื่องของการกีดกันทางการค้าอะไรเนี้ย นะครับอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยบวกที่มีกับ บริษัทในกลุ่มอาหารอย่างเช่นกรณีของ CPF TUF
ครับค้าปลีกแล้วคะ
นะครับ ค้าปลีกยังคงให้น้ำหนักไปที่โอ้จริงๆได้หลายตัวนะครับก็อย่างเช่น CPALL
<laughs>
Big C
พี่คะจะเอามา 10 ตัวเลยเหรอคะ
Home Pro อ๋อแต่ว่าถ้าตัวหลักที่เราให้น้ำหนัก
<laughs> บิ๊กซี ค่ะ
คง CPALL
ค่ะค่ะ
นะครับ
ก็ต้องรอย่อพูดเพราะว่าตัวที่แนะนำไม่ว่าจะ
โดยเฉพาะ
SCB
ครับ
CPO อะไรก็ตอนนี้ยังเขียวปึ๊ดเลยนะคะ
ยังเขียวครับนี่
ต้องรอให้แดงๆก่อนหรือเปล่าคะ
คืออาจจะลำบากใจถ้าคนจะซื้อต้องรอวันไหนแดงแล้วกัน
ค่ะค่ะ โอเค
นะครับ ถ้าให้มาซื้อตรงเขียวนี่คงทำใจลำบาก
กลุ่ม ค่ะ กลุ่มยานยนต์ละคะ
ยานยนต์นี้เราให้น้ำหนักไปที่ตัวสมบูรณ์แอดวานซ์
Z นะคะค่ะ
แล้วก็สแตนเล่ถ้าใครชอบแบบพื้นฐานดีๆแต่ถ้าคนที่ชอบแนวเก็งกำไรนิดนึงก็อาจจะเป็นตัว
สแตนเลย์ ค่ะ
อาปิโก้ไฮเทคหรืออินเตอร์ไฮอย่างเนี้ยเป็นแนวเก็งกำไร
H
แต่ว่าถ้าส่วนตัวมองว่าสมบูรณ์SAT กับสแตนเล่ดีกว่า ครับ
SAT กับ Stanley นะคะตัวที่นั้นก็ครบทุกตัวนะคะพี่ปริน
ครับ ครับ ครบละ <laughs> นะครับ
<laughs> เยอะมากเลย
เยอะ
อ่าฮะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเน้นเป็นลักษณะของการ ตั้งรับหรือทยอยซื้อเมื่
ตั้งรับนะคะพี่
อราคาอ่อนตัวน่าจะดีกว่า
ตั้งรับที่1160
อาจจะยึดตัวดัชนีหรือว่าตัวราคาหุ้นแล้วแต่ว่าท่านชอบลักษณะไหน
ค่ะค่ะวัดค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็ได้หมด10ตัวดูกันตลอดทั้งอาทิตย์เลยนะพี่นะ
โอเยอะ นะครับขึ้นอยู่กับว่าใครชอบ sector ไหนด้วย
ชอบตัวไหนอ่าฮะ
นะครับตามความถนัด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะได้พี่ปิ่นตอนนี้ก็สบายใจนะสำหรับภาวะตลาดโดยรวม
อ๋อครับ
ยังไม่มีอะไรปัจจัยเลวร้ายหรือเปล่าคะ
ก็ ภาพรวมช่วงนี้ยังน่าจะดูปลอดโปร่งอยู่
ค่ะ
นะครับ
ได้แต่ว่าลุ่มก็โอเคเนาะช่วงนี้ก็มา 2-3 หมื่นล้าน
วอลลุ่มก็ดู ไม่ได้น่าเกลียดอะไร
ได้เบาบาง
<laughs> นะครับ ก็กลางๆอ่ะแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ได้ขอบคุณค่ะพี่ปริญ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ